ท่านี้ชื่อท่าว่า Lat pull down นะคะ ท่านี้นะคะเราจะใช้อุปกรณ์ที่หน้าตาประมาณนี้นะคะ ลองหาดูที่จิมที่เราฝึกอยู่นะคะ ส่วนเรื่องน้ำหนักนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เราจะฝึกน้ำหนัก สิบสองถึงสิบห้า ครั้งนะคะ โดยที่ สิบสองถึงสิบห้า ครั้งนี้นะคะ ถ้าเรายังต้องถูกต้องอยู่นะคะ บาร์ที่เราจะใช้นะก็จะหน้าตาลักษณะแบบนี้นะคะ เป็น long bar นะคะ วิธีการฝึกเราจะจับบาร์กว้างกว่าหัวไหล่นะคะ เล็กน้อยนะคะ แพ็คสะบักนะคะ เกร็งท้องดึงนะคะ ให้ข้อศอกมาด้านหลังเล็กน้อยนะคะ แทงข้อศอกลงมานะคะ บาร์ใต้คางนะคะ โดยที่ลำตัวไม่เหวี่ยงนะคะ ขึ้นลงให้สุดนะคะ ยืดขึ้นลงให้สุด อันนี้คือท่าผิดนะคะ เวลาทำผิดจะเห็นได้เยอะมากเลยนะคะ ก็คือขึ้นลงไม่สุดนะคะ แถมหลังยังงอ เห็นไหมคะ หลังงอ หรือหลังแอนไปด้านหลังเยอะแบบนี้นะคะ ก็ไม่ถูกต้องนะคะ แทนที่จะโดนกล้ามหลังกลับกลายเป็นฟิลกล้ามแขนแทนนะคะ